Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
อ่าหนูแนะนำชื่อทีละคนเลยเริ่มจากนี้ก่อนเสียงดังๆเลย
สวัสดีค่ะ ที เอส เอ็ม หนึ่งสี่ ค่ะ การการศิริยันเกียรติพงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ที เอส เอ็ม หนึ่งสอง ค่ะ พี่พรทิวาวิชากุลค่ะ
สวัสดีค่ะ เอล่า ที เอส เอ็ม หนึ่งหนึ่ง เอล่า นิรชา ดอลลิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ที เอส เอ็ม หนึ่งสาม ขนุนสิริวัลจิรวัฒนาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ที เอส เอ็ม หนึ่งห้า ค่ะ นิกกี้ อธิชาเรนี่ค่ะ
อ่ะความรู้สึกวันนี้ก่อนเลยแถลงข่าวต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวเริ่มจากน้องแรกก่อนความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากค่ะ แบบว่าได้เจอมันเป็นการเปิดตัวของพวกเราครั้งแรกกับทางกลุ่มค่ะ แล้วก็พวกเราพยายามทำโชว์ออกมาอย่างเต็มที่แล้วมีการซ้อมอย่างเต็มที่แล้วในตอนนี้
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ครั้งแรกแล้วก็พวกเราทำได้เต็มที่ที่สุดแล้ว
ค่ะ ก็เมื่อเช้าก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่พอเวลาได้ขึ้นเวทีแล้วรู้สึกว่า เราควรเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด ก็เลยเดินแบบมีความมั่นใจ แล้วก็ไม่มีความประมาทเท่าไหร่ค่ะ
เมื่อเช้าคล้ายๆเอล่าเลยค่ะ มีความรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็แอบกังวลนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าด้วยแสงสีเสียงของเวทีด้วย แล้วก็เห็นหน้าผมนะคะ หลาย ๆ อย่างทำให้วันนี้รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น แล้วก็เป็นตัวเองมาก ๆ ตอนที่เดินอยู่ค่ะ
ค่ะจากเมื่อวานนะคะ พวกเราก็ได้ทำการฝึกซ้อมมาแล้วเรียบร้อยได้รับความรู้มากมายในการเอ่อในการ train เพื่อที่จะมาเดินในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็รู้สึกว่าได้ทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะ
ช่วงเก็บตัวเนี่ยได้อะไรบ้างประสบการณ์ในหลายวันเรื่องที่เลยเราก่อนเลย
ค่ะ ก็ตอนเก็บตัวนะคะ มีการได้เรียนหลายอย่างเลยค่ะ รวมถึงมีการเรียนเต้นด้วยค่ะทำให้ได้ฝึกการ movement ร่างกาย มีการทรงตัวช่วยในการเดินให้มีพื้นฐานมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ เอ่อมีคลาสสอนเดินแบบค่ะที่พี่ไอกันเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ สำหรับเอล่านะคะก็รู้สึกว่าได้ความรู้ความแนะนำจาก รุ่นพี่ที่เขามาแนะนำความรู้ในการเดินในการ แสดงขีดอ่าท่าทางในการโพสต์นะคะ แล้วก็ได้มิตรภาพด้วยค่ะ ได้เจอเพื่อนๆที่น่ารัก แล้วก็ได้ทำงานแบบจริงๆจังๆกับพี่ๆที่เขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วค่ะ
ช่วงเก็บตัวหลักๆเลยนะคะ นอกจากเรื่องของ skill เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของรุ่นพี่ค่ะ เพราะว่าใน สามสิบสอง คนนี้หนูก็ถือว่ายังใหม่รับกับถ้าเทียบกับพี่หลายคน พอเราได้เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยเราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันค่ะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนเป็นยังไง ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกว่าสามารถนำกลับมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือว่าช่วงเวลาทำงานค่ะ
ค่ะสำหรับในกองของนิกกี้นะคะ รู้สึกว่าได้เพื่อนเยอะมากๆเลย แล้วทุกคนเป็นเป็นมิตรแล้วก็พยายามช่วยเหลือกันในทุกๆด้านเลย แล้วก็ที่สำคัญคือได้เรียนคลาสเต้นได้เรียนเดินได้เรียนหลายอย่างมาก รู้สึกว่าสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานได้ดีมากเลยค่ะ
และรอบ final วันที่สองฝากให้ติดตามการประกวด รอบ final เลยจะเริ่มก่อนตัวเองก่อนเลย
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ที เอส เอ็ม สิบสี่ ค่ะ วัน final วันที่ สอง ตุลาคมที่ไอคอนสยามค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สามสิบสอง คนด้วยนะคะ วันที่ สอง ตุลาคมค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝาก ที เอส เอ็ม หนึ่งหนึ่ง เอล่านิรชาดอลลิงนะคะ แล้วก็ขอฝาก ทั้งอีก สามสิบเอ็ด คนนะคะ พวกเรามีโชว์พร้อมที่จะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจแน่นอนค่ะ
อ่าฝาก ที เอส เอ็ม ทุกๆคนนะคะ แล้วก็รวมถึงฝาก ที เอส เอ็ม สิบสาม นะคะ ไว้ให้หลายๆคนช่วยโหวตให้กับหนูแล้วก็เพื่อนๆอีกทั้ง สามสิบเอ็ด คนด้วยค่ะ แล้วก็รับรองว่า final เนี่ยโชว์ต้องอลังแน่นอนนะคะ
คุยเลย
อลังมากรอชมค่ะ รอชม
ใช่ค่ะ วันที่ สอง ตุลาคมนี้นะคะ จะเป็นรอบ final พวกเราเนี่ยเต็มที่กันมาก ๆ เลย แล้วก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สามสิบสอง คน แล้วก็ฝาก ที เอส เอ็ม สิบห้า ไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ